EP นี้ก็ยังคงเป็นการรีวิวหนังสือญี่ปุ่นนะครับที่ชื่อว่าคิดเป็นภาพเปลี่ยนเรื่องยากให้ง่ายใน 1 นาทีนะครับ จริงๆ ตอนนี้ก็แปลแล้วเนาะตามชื่อตามนี้แหละนะครับ ภาษาญี่ปุ่นก็ชื่อว่าสึเดะคังไงรุซิมโปรุนินารุนะครับ เขียนโดยคุณซากุระดะจุนนะครับ EP ที่แล้วพูดไป 3 แผนภาพนะครับ ใครยังไม่ได้ฟังก็ลองย้อนกลับไปฟังกันได้นะครับ น่าสนใจมากๆอ๋อแล้วก็ ทั้งหมด 7 อันเนี้ยเดี๋ยวจะไปรีวิวนะครับ หรือว่าไปสรุปย่อยๆ ให้ในแฟนเพจด้วยนะครับ เป็น visual นะเผื่อใครฟังแล้วยังนึกภาพตามไม่ทันเนาะอ่ะ EP ที่แล้วเนี่ยรีวิวไปเป็นแผนภาพแลกเปลี่ยนนะครับ แผนภาพต้นไม้ แล้วก็แผนภาพเหตุผลในหนังสือเขาเขียนเป็นแผนภาพเชิงลึกเนาะอ่ะ EP นี้จะมาต่อกันอีก 4 ตัวนะครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็คือแผนภาพเปรียบเทียบนะฮะแผนภาพขั้นตอนนะครับ แล้วก็แผนภาพวงกลมนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือแผนภาพพีระมิดนะ เอาแผนภาพเปรียบเทียบก่อนแล้วกันนะครับ แผนภาพเปรียบเทียบเนี่ยอยากให้นึกถึงถ้าใครเรียนสายวิทยาศาสตร์หรือว่าเรียนคณิตศาสตร์มาก็จะนึกถึงแกน x แกน y นะครับ แล้วก็แกน x เนี่ยก็มีทั้งที่เป็นบวกเป็นลบนะคือข้างซ้ายข้างขวา แกน y ก็คือมีอันที่มันเป็นบวกเป็นลบเหมือนกันก็คือมีด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ ซึ่งไอ้3ตัวเนี้ยมันไอ้2แกนเนี้ยพอมันตัดกันนะมันก็จะเกิดพื้นที่เป็น 4 ส่วนถูกต้องไหมครับไอ้เนี่ยแหละสิ่งที่คุณซากุระดะจุนเขาเอาไว้ใช้ก็คือเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบอะไรบางอย่างนะครับ อย่างเช่นเทคนิคที่เขาทำก่อนแล้วกันเนาะผมพูดถึงเรื่องของเทคนิคก่อนเนาะสรุปง่ายๆก็คือ step มันจะมีทั้งหมด3 step นะครับ step แรกเขาจะให้กำหนดแกนแนวตั้งก่อนนะ step ที่ 2 ก็กำหนดแกนแนวนอนนะครับ ว่าเราอยากจะตั้งชื่อแกนนะทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนเนี่ยว่าอะไร แล้วก็ให้วางสิ่งที่อยากจะเปรียบเทียบเอาไว้ตามจุดต่างๆนะครับในการตัดอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เรามีทั้งหมด 4 ช่องเนาะ1 1 2 3 4 นะครับ ถามว่าที่ผมชอบใช้บ่อยๆแล้วกันนะครับ ก็คือคำว่า good result lead to good process นะครับอีกทีเนาะ good result lead to good process นะถ้าตาม step นี้ก็คือให้กำหนดแกนแนวตั้งก่อนใช่ไหมแล้วก็ให้กำหนดแกนแนวนอนใช่ไหมครับ แล้วก็ให้วาง layout ไว้เนาะถ้าเราบอกว่าเราอยากจะสร้างมาตรฐานนะครับ ให้อันดับแรกก่อนเลย ให้วางแกนแนวตั้งก่อน ถ้าเราทำงานสิ่งที่เราอยากจะได้จากการทำงานก็คือผลลัพธ์ที่ดีถูกต้องไหมครับ แกนแนวตั้งของผมในที่นี้ก็จะเป็นด้านบนเนี่ย สิ่งที่เราสนใจนะจะไว้ให้ไว้ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นผลลัพธ์ที่ดี ถ้าด้านบนสุดของแกนแนวตั้งเป็นผลลัพธ์ที่ดี ฝั่งตรงข้ามก็คือด้านล่างก็จะต้องเป็นผลลัพธ์ที่แย่หรือผลลัพธ์ที่ไม่ดีนั่นเองถูกต้องไหมครับ ทีนี้ผลลัพธ์ที่ดีกับผลลัพธ์ที่ไม่ดีเนี่ยมันมาจากอะไร มันก็มาจากอิทธิพลของแกนแนวนอนแล้วกันเนาะ อิทธิพลของแกนแนวนอนนะครับ ข้างซ้ายจะเป็นสิ่งที่เราไม่อยากได้ แล้วก็ข้างขวาจะเป็นสิ่งที่เราอยากได้ หรือว่าสิ่งที่เป็นเชิงบวกแล้วกันเนาะ ถ้าเราบอกว่ากระบวนการมีผลต่อผลลัพธ์นะครับ เพราะเราพูดถึงว่า good result นะครับไอ้ good process lead to good result ถูกต้องไหม ข้างซ้ายเนี่ยมันจะเป็น bad process นะครับ bad process ถ้าข้างซ้ายเป็น bad process ด้านขวามันก็น่าจะตรงกันข้าม มันก็คือเป็น good process ถูกต้องไหมครับ ตอนนี้ด้านบนทวนอีกทีนะครับ ด้านบนเป็น good results นะครับ ด้านล่างเป็น bad results ด้านซ้ายเป็น bad process ด้านขวาเป็น good process นะครับ เพราะฉะนั้นลองพยายามนึกภาพตามเนาะ ช่องแรกนะครับ บนซ้ายเนี่ยมันคือ bad process และแต่ว่าเป็น good result นี่คือเบอร์1เนาะ ช่องที่2นะครับ เป็นบนขวา good process แล้วก็ good results ช่องที่ 3 ล่างขวานะครับ good process bad result แล้วก็ช่องสุดท้ายช่องที่4นะครับ ก็คือ bad process bad results ถามว่า 1 2 3 4 อันไหนที่เราอยากได้มากที่สุดก็แน่นอนว่าถ้าเป็น good result ก็อยากจะได้จากการที่มี good process ถูกต้องไหมครับ มันก็จะเป็นช่องที่ 2 นั่นเองเนาะแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วเราก็เอา process ต่างๆ ในการทำงาน อันดับแรกเราวิเคราะห์ก่อนเลยว่ามันเป็น good process หรือว่าเป็น bad process ถ้ามันเป็น good process เราก็ไว้ฝั่งขวานะครับ ถ้ามันเป็น bad process เราก็ไว้ฝั่งซ้ายก่อนเนาะคำถามถัดมาก็คือแล้วไอ้ process ต่างๆเนี่ยมันนำมาสู่ good result หรือ good result หรือว่า bad result นะครับ ถ้ามันเป็น bad result เราก็ไว้ด้านล่าง ถ้ามันเป็น good result เราก็ไว้ด้านบนนะครับ มันก็จะแบ่งได้เป็น 4 ช่องหรือว่า4 quadrant ทันทีเนาะ แล้วก็เมื่อใดก็ตามนะที่เราพิสูจน์ได้แล้วว่ากระบวนการที่ดีนะครับ แล้วก็มีผลลัพธ์ที่ดีด้วย เราก็เอาไอ้กระบวนการนั้นแหละไปทำให้เป็นมาตรฐานนะครับ อย่างนี้เป็นต้นเนาะ เราใช้อย่างเงี้ยก็ได้นะครับในการใช้แผนภาพเปรียบเทียบเนาะ อันนี้ใช้อะไรได้อีกบ้างนะครับ อย่างเช่น ข้างซ้ายคือผลิตภัณฑ์ที่ถูกก็ได้เนาะ ข้างขวาคือผลิตภัณฑ์ที่แพงก็ได้นะครับ แล้วก็ด้านบนคือแบรนด์ที่ดีนะครับ แบรนด์ที่มีชื่อเสียงนะครับ ข้างล่างคือแบรนด์ที่ไม่มีชื่อเสียงอย่างนี้เป็นต้นเนาะ เราก็จะได้ 4 ช่องเหมือนกันนะครับ อันที่เราอยากได้ก็คือขายได้แพง แล้วก็เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงใช่ไหมเราก็ลองไปดูว่าแบรนด์ของเราตอนนี้มันเป็นแบบไหน อย่างเงี้ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือแผนภาพเปรียบเทียบเนาะ อันถัดไปนะครับเป็นแผนภาพที่เกี่ยวกับเรื่องของการเรียงลำดับนะครับ ซึ่งเทคนิคของมันเนาะก็มี 3 อันเหมือนกันนะครับ แผนภาพขั้นตอนหรือว่าแผนภาพเรียงลำดับเนี่ยใช้ยังไงเนาะ step ที่1นะครับก็คือเราจะพิจารณาจำนวนขั้นตอนทั้งหมดนะครับ step ที่ 2 เราจะเตรียมขั้นตอนแล้วก็คำอธิบาย แล้วก็ step ที่ 3 เราอาจจะขัดเกลาคำอธิบายเพิ่มเติมเนาะ อย่างเช่นถ้าเอาเรื่องที่ผมเล่าบ่อยๆ ก็คือเรื่องของการหุงข้าวเนาะในมุมของผมเนี่ยผมคิดว่าจำนวนขั้นตอนหรือจำนวนกระบวนการทั้งหมดของการหุงข้าวเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 กระบวนการ กระบวนการที่ 1 ก็คือตักข้าวใส่หม้อนะครับลองนึกภาพตามเนาะจะอยู่ซ้ายมือสุดนะครับ แล้วก็จะเลื่อนไปทางขวานะครับ ข้อดีหรือว่าจุดเด่นของแผนภาพขั้นตอนเนี่ยมันคือการเรียงลำดับจากเริ่มไปจนจบนะครับ แล้วก็จนได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการใช่ไหม step 1เวลาเราจะหุงข้าวนะครับนึกภาพตามเนาะก็คือการตักข้าวใส่หม้อนะครับ step 2เราก็จะซาวข้าวถูกไหมเนาะซาวข้าวเทน้ำออกนะครับ step 3เราก็จะเติมน้ำเข้าไปแล้วก็วัดระดับน้ำถูกไหม step 4นะครับเราก็ยกไอ้ ข้าวที่เราเติมเนี่ยนะเติมระดับน้ำเสร็จแล้วเนี่ยใส่หม้อหุงข้าวเสียบปลั๊กแล้วก็กดหุงนะครับนี่คือ4กระบวนการถูกไหมนะก็ถ้าเกิดเราพิจารณาจำนวนขั้นตอนทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับเตรียมขั้นตอนและเขียนคำอธิบายทั้งหมดเสร็จแล้วอย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่ แล้วก็เราอาจจะขัดเกลาคำอธิบายนะครับในกรณีนี้การหุงข้าวถ้าจะให้มันอร่อยเราก็ควรจะมีเทคนิคเพิ่มเติมเข้าไปในแต่ละช่องเนาะยกตัวอย่างเช่น เราบอกว่าขั้นตอนที่1ของเราก็คือการตักข้าวใส่หม้อใช่ไหมแล้วเราก็อาจจะมีในวงเล็บว่าเทคนิคที่ดีก็คือควรจะตวงปริมาตรข้าวให้สม่ำเสมอไม่พองหรือว่าพูนนั่นเองเนาะเพราะมันจะมีผลต่อปลายทาง step ถัดไปนะครับก็คือซาวข้าวนะครับเทคนิคที่เราอาจจะเขียนเพิ่มเติมไปก็คือควรพิจารณาด้วยว่าเป็นข้าวเก่าหรือข้าวใหม่นะครับไม่ควรขยำแรงจนเกินไปการซาวที่ดีไม่ควรจะซาวเกิน2น้ำอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนี่ก็คือเทคนิคเนาะที่จะช่วยให้เราหุงข้าวได้อร่อยมากขึ้นวัดระดับน้ำนะครับเติมน้ำวัดระดับน้ำ step ที่3หรือขั้นตอนที่3เนี่ยเราจะบอกว่าเราไม่ควรใช้เขาเรียกดัชนีพิฆาตหรือฝ่ามืออรหันต์เนาะเวลาบ่อยแล้วลองไปตามดูกันได้นะคืออะไรเนาะคือใช้1ข้อครับวัดเนาะซึ่งมันไม่นิ่งนะครับถ้าเราจะเอาให้ชัวร์เราก็ตวงปริมาณน้ำไปเลยว่ากี่ซีซีกี่มิลลิลิตรหรือว่าดูจากขอบของหม้อเอาก็ได้เดี๋ยวนี้หม้อมันก็จะมีขอบให้เนาะเราก็เช็คจากตรงนั้นใช่ไหม step ที่4นะครับเทคนิคที่เราจะเขียนเพิ่มเติมนะก็คือว่า ไม่ควรที่จะเปิดฝาทันทีหลังจากที่มันเด้งจาก cook เป็น warm แล้วอย่างนี้เป็นต้นเนาะเนี่ยก็คือวิธีการใช้แผนภาพขั้นตอนนะครับซึ่งง่ายมากๆเนาะนะ อันถัดไปนะครับอันที่6นะก็คือแผนภาพวงกลมเนาะแผนภาพวงกลมเนี่ยอยากให้นึกถึงช่อง7สีครับช่อง7สีเนาะเอาที่ง่ายๆที่เราใช้บ่อยๆแล้วกันนะครับก็คืองานในฝันเลยเนาะงานในฝันเนี่ยควรจะประกอบไปด้วย3คุณสมบัติดังนี้นะครับ1นะเป็นงานที่เราชอบนะครับ2เป็นงานที่เราทำได้ดีนะครับ3เป็นงานที่ทำให้เรามีรายได้ตัวอีกทีนะครับวงกลม3วงนะครับช่อง7สีมาซ้อนกันเมื่อไหร่ปั๊บไอ้ตรงกลางที่ซ้อนกันนี่แหละคืองานในฝันนะถ้างานในฝัน จะเกิดขึ้นได้จริงก็ควรจะประกอบไปด้วย1งานนั้นเป็นงานที่เราชอบ ทำได้ทั้งวันนะครับรู้สึกไม่เบื่อเหมือนออกมาเล่นนอกบ้านเนาะ2ก็คือเป็นงานที่เราทำได้ดีนะครับทำได้ดีกว่าคนอื่นแล้วกันเนาะ3ก็คือมีคนให้รายได้หรือมีคนซื้อไอ้คุณค่าหรือว่างานตัวนั้นด้วยนะครับคือทำเป็นงานที่ทำให้เรามีรายได้เมื่อใดก็ตามที่ทำกัน3อันนี้ก็จะทำให้เราอะได้สิ่งที่เรียกว่างานในฝันอย่างนี้เป็นต้นเนาะเนี่ยคือวิธีการใช้แผนภูมิวงกลมนะโอ้ยอะไรที่อีกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นคุณสมบัติของคำว่าประโยคสำคัญในหนังสือเปลี่ยนยากเป็นง่ายแล้วกันเนาะผมมักจะบอกว่ามันมักจะประกอบไปด้วยอันใดอันหนึ่งหรือ2อันหรือมากหรือว่า3อันเลยก็ได้ถ้าในกรณีอย่างนี้นะครับเราอาจจะไม่ใช้วงกลม3วงซ้อนกันเหมือนช่อง7สีเนาะแต่มันอาจจะเป็นวงกลม3วงนะครับที่เป็นเหมือนสามเหลี่ยมเนาะคือมันไม่ได้ทับกันเป็นเอกภาพซึ่งกันและกันแต่ว่ายิ่งมีครบ3อันเมื่อไหร่มันยิ่งแข็งแรงมากขึ้นเท่านั้นส่งผลต่อความเป็นคำประโยคสำคัญมากขึ้นเท่านั้นนะครับอันที่1นะครับคำประโยคสำคัญที่ดีควรจะต้องมี1นะครับก็คือช่วยให้เขาอะทำงานง่ายนะครับ 2ก็คือเป็นประโยคที่ทำให้เขาตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ3ก็คือเป็นอะไรที่พูดแล้วคนฟังหรือว่าผู้รับสารนะเขาจะต้องได้ประโยชน์ยกตัวอย่างเช่นเราบอกว่าการทำ5ส ช่วยลดต้นทุนได้7ล้านบาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับถ้าพูดประโยคนี้กับผู้อำนวยการที่เขามีหน้าที่ในการตัดสินใจว่าจะให้พนักงานได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการทำ5สหรือเปล่า ถ้าพูดแบบนี้เขาตัดสินใจง่ายขึ้นเนาะเขาทำงานง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เขาได้ประโยชน์อะไรบางอย่างนะครับก็คือลดต้นทุนได้7ล้านนี้เป็นต้นเนาะอ่ะพวกนี้ก็คือวิธีการใช้แผนภูมิวงกลมนะครับเทคนิคที่เราใช้กันหรือว่าขั้นตอนของมันนะหนึ่งก็คือพิจารณาว่ามีอะไรบ้างที่ผสมผสานกันเนาะอย่างเมื่อกี้ผมพูดไป3อันใช่ไหมงานในฝันประกอบไปด้วย3อย่าง1ก็คือเป็นงานที่เราชอบ2เป็นงานที่เราทำได้ดี3เป็นงานที่มีคนจ้างนะครับมีคนยินดีจ่ายกับคุณค่านั้นๆเนาะ2 step 2ก็คือเขียนวงกลมแล้วก็เขียนเนื้อหาเข้าไปนะครับก็ให้นึกภาพว่าเราเขียนวงกลม3วงซ้อนกันเป็นช่องจัดสีแล้วเราก็เติมเข้าไปทีละช่องเนาะแล้วก็เอาวงกลมนั้นมาซ้อนกันเนาะนี่คือ step ที่3เนาะง่ายมากๆอ่ะอันสุดท้ายนะครับแผนภูมิพีระมิดเนาะแผนภูมิพีระมิดนะครับ ใช้ยังไงเนาะแผนภูมิพีระมิดมันคือเริ่มจากรากฐานขึ้นไปตรงกลางแล้วก็ขึ้นไปชั้นบนนะครับในหนังสือเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องของเอาเป็นการขายของแล้วกันนะสินค้านะครับชั้นล่างสุดของฐานพีระมิดก็คือเรื่องของการเพิ่มการรับรู้พอผ่านเลเวล beginner หรือว่าเบื้องต้นไปแล้วเนี่ยเราก็จะมุ่งเป้าไปที่ step ถัดไปก็คือด้านกลางตรงพื้นที่ตรงกลางของพีระมิดเนาะก็คือให้เขามาที่ร้านหลังจากที่เขารู้จักเราแล้วนะครับให้เขามาที่ร้านเรา step ที่3ก็คือเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นจากลูกค้าขาจรเป็นลูกค้าประจำนะครับก็คือทำให้เขามาที่ร้านบ่อยๆซึ่ง3 step เนี้ยกระบวนการการทำงานไม่เหมือนกันเนาะเพิ่มการรับรู้นะครับเราอาจจะต้องทำ content ดีๆทำ content marketing ดีๆทำการประชาสัมพันธ์ดีๆให้คนเขารู้จักเราใช่ไหมทำให้เขารู้สึกว่าอยากจะมาที่ร้านใช่ไหมครับพอมาที่ร้านของเราแล้วเนี่ยทำยังไงให้เขารู้สึกประทับใจนะครับก็คือแบบมีบริการที่ดีมีอาหารที่อร่อยมีสินค้าให้เลือกมากมายมีความเร็วในการให้บริการหรือมีความใส่ใจอะไรบางอย่างนะครับซึ่งพอถึงตรงนี้เสร็จปั๊บมันก็จะเกิด step ถัดมาก็คือทำให้เขาอะกลายเป็นลูกค้าประจำก็คือมาที่ร้านบ่อยๆนะครับแล้วก็เกิดภาวะเนี่ยซ้ำไปเรื่อยๆนะอาจจะมีบัตรสะสมแต้มอาจจะมีรางวัลพิเศษสำหรับคนที่มามากกว่า10 ครั้งอะไรพวกนี้นะครับซึ่งในแต่ละระดับมันก็จะมีเรื่องที่เราจะต้องโฟกัสแล้วก็เรื่องที่จะต้องใส่ใจอะไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับนี่คือวิธีการใช้เขาเรียกว่าเป็นแผนภูมิพีระมิดเนาะถ้าพูดถึงเรื่องของทักษะก็ได้นะทักษะภาษาก็ได้อะภาษาญี่ปุ่นก็ได้นะครับอันดับแรกก็คือเราควรจะเข้าใจพื้นฐานของไวยากรณ์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดอย่างนี้เป็นต้นเนาะในชั้นล่างสุดนะครับพื้นฐานสำคัญที่สุดพอ step ที่เราเข้าใจเรียนมาทั้งหมดแล้วประมาณสมมติว่า mission ของเราใน step ล่างสุดก็คือเรียนประมาณ400ชั่วโมงนี้เนาะ พอครบ 400 ชั่วโมงนะครับ แล้วเข้าใจ grammar เข้าใจไวยากรณ์ทั้งหมดแล้ว step ถัดมาก็คือเราจะต้องสื่อสารกับชาวญี่ปุ่นแบบเอาตัวรอดได้อย่างนี้เป็นต้นเนาะการจะสื่อสารด้วยภาษาญี่ปุ่นแบบกับชาวญี่ปุ่นให้เอาตัวรอดได้ เราอาจจะตีเป้าว่าแบบเราจะต้องสั่งข้าวกินเองได้ เราจะต้องเดินไปช้อปปิ้งจ่ายตลาดเองได้อย่างนี้เป็นต้นเนาะแล้วก็ระดับสูงสุดนะครับคือระดับหนึ่งก็คือแบบเข้าใจแบบธรรมชาติได้ยินคนคุยกันข้างๆเขาพูดเรื่องอะไรไม่ได้เกี่ยวกับเราเลย แต่เรารู้ว่าเขากำลังพูดเรื่องอะไรอยู่อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนี่ก็คือระดับสูงสุดนะครับคือถ้าเกิดคุณได้เลเวลนี้คุณก็แทบจะเทียบเท่ากับคุณเป็นคนญี่ปุ่นแล้วจริงๆอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะไอแผนภูมิพีระมิดเนี่ยมันจะเริ่มจากด้านล่างนะครับแล้วก็ต่อยอดขึ้นไปด้านบนนะครับเราอาจจะใช้เป็นเรื่องของการทำธุรกิจอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับยกตัวอย่างเช่นเราพูดถึงเรื่องของการทำธุรกิจนะครับเพื่อจะตอบโจทย์ภารกิจนะในหนังสือก็ยกตัวอย่างนี้เนาะแล้วก็ทำภารกิจต่างๆเพื่อจะสนับสนุนหรือว่าเซิร์ฟสิ่งที่เรียกว่า vision นั่นเองเนาะบนลงล่างล่างขึ้นบนก็ได้นะครับมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนก็ทำให้มีเขาเรียกภารกิจที่ชัดเจนมีภารกิจที่ชัดเจนก็มีรูปแบบการทำธุรกิจที่ชัดเจนอย่างนี้เป็นต้นเนาะ อย่างเช่นถ้าเราบอกว่าวิสัยทัศน์ของเราคือการนำเสนอสินค้าที่มีความหลากหลายมากที่สุดในโลกแล้วก็ตอบสนองทุกความต้องการของลูกค้าเนาะอันนี้อาจจะคุ้นๆจริงๆมันคือวิสัยทัศน์ของบริษัท Amazon นั่นเองนะถ้าผมเข้าใจไม่ผิด2นะครับภารกิจก็คือสินค้าของเขานะครับนี่เป็นลงมาเป็นนามธรรมมากขึ้นเนาะตอนแรกเป็นนามธรรมสิลงมาเป็นรูปธรรมมากขึ้นภารกิจของเขาก็คือสินค้าของเขาจะต้องหลากหลายราคาก็จะต้องถูกแล้วก็ลูกค้าจะต้องสะดวกสบายนะครับพอเขามีภารกิจแบบนี้ปั๊บนะครับตัวธุรกิจของเขาก็คือเขาจะดำเนินการร้านค้าออนไลน์แล้วก็ร้านค้าที่เป็นออฟไลน์หรือว่าร้านค้าที่ขายเป็นแบบของจริงด้วยอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะเวลาที่เรามองอ่ะมันจะต้องเริ่มจากด้านบนเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบสูงๆเนาะแล้วก็ด้านล่างสุดมันจะเป็นพื้นฐานสิ่งที่เราจะต้อง take action นั่นเองนะครับอ่ะครบแล้วนะครับ7อันทวนอีกทีนะมีอะไรบ้างนะอันที่1นะครับคือแผนภาพแลกเปลี่ยนให้นึกถึงโมโมทาโร่กับสุนัขเนาะ2แผนภาพต้นไม้ก็ให้นึกถึงคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอะไรเงี้ยนะแล้วก็ลงมาเป็นรุ่นพ่อแล้วก็มาลงมาเป็นรุ่นเรานะครับ3พูดถึงแผนภาพเชิงลึกนะครับก็ให้นึกถึงการตั้งคำถามว่าทำไมทำไมทำไมหลายๆครั้งนะครับ 4 แผนภาพเปรียบเทียบเนาะให้นึกถึงเรื่องของ good result lead to good process good process lead to good result นะครับ5แผนภาพขั้นตอนให้นึกถึงเรื่องของการหุงข้าวว่ามี4 step นะฮะ6แผนภาพวงกลมนะครับให้นึกถึงงานในฝันเนาะว่ามีทั้งหมด3อย่างนะครับเป็นงานที่เรารัก2เป็นงานที่เราทำได้ดี3ก็คือเป็นงานที่มีรายได้ได้อย่างนี้เป็นต้นเนาะแล้วก็7นะครับแผนภาพพีระมิดนะก็ให้นึกถึงเรื่องของการฝึกภาษาญี่ปุ่นเนาะอันดับแรกก็คือเข้าใจไวยากรณ์อันดับ2ก็คือสื่อสารแบบเอาตัวรอดได้อันดับ3ซึ่งเป็นจุดสูงสุดเลยก็คือเข้าใจแม้กระทั่งว่าคนข้างๆที่เราไม่รู้จักเขาพูดเรื่องอะไรกันเป็นต้นก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับจริงๆหนังสือนี้เป็นหนังสือที่ดี มีตัวอย่างให้ดูได้ฝึกฝนมีแบบฝึกหัดด้วยนะครับ ซึ่งก็แนะนำนะว่าควรจะมีติดโต๊ะทำงานไว้เช่นเดียวกันนะครับ หนังสือชื่อว่าคิดเป็นภาพเปลี่ยนเรื่องยากให้ง่ายใน 1 นาที หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับ Renovative Thinking Podcast แล้วก็แชร์คอนเทนต์ดีๆเหล่านี้ครับให้กับเพื่อนของคุณ คนที่คุณอยากให้เขาทำงานได้มีประสิทธิภาพ สวัสดีครับ